ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดวงดาวฟาร์มก็พามาดู ไก่นะคะสำหรับลูกค้านะคะ วันนี้ทักทายเข้ามาในเรื่องของอยากได้ไก่ต๊อกนะคะ ก็พามาดูกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ปีกของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูไก่ต๊อกนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้นำไปเลี้ยงนะคะ ไก่ต๊อก ก็จะมีตอนนี้ไก่ต๊อกจะมีอยู่ประมาณ สามสีสี่สีด้วยกันนะคะ สีแรกนะคะ ก็จะเป็นไก่ต๊อกควันบุหรี่สีขาวนะคะ ตัวนี้รุ่นตัวละสี่ร้อยนะคะ ตัวนี้ ก็อาจจะยังมองเพศยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ถ้าชุดนี้นำไปเลี้ยงก็จะขยาย ประมาณ ฝนนะคะ พร้อมผลิต ลูกนะคะสำหรับไก่ต๊อกนะคะ รุ่นนี้ตัวละสี่ร้อยนะคะณปัจจุบันนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวละสามร้อยนะคะ ไก่ต๊อกนะคะ ตัวละสามร้อยจะเป็นต๊อกมวกเหล็กพื้นบ้านเรานะคะ ตัวนี้จะเป็น ต๊อกนะคะ ด่างนะคะ ตรงท้องเขาจะมีสีด่างนะคะ ตัวนี้ตัวละสี่ร้อยนะคะ ตัวนี้ อาจจะเป็นค่าเพศไปนะคะ อาจจะมองเพศยังไม่ออกนะคะ เพราะว่า ยังไม่เต็มที่นะคะสำหรับไก่ต๊อกชุดนี้